สวัสดีครับ อยู่กับช่องนิ้งหน่องขาแดงแซงทีละสามนะครับ มาขโมยรถตู้ครับ เห็นรถตู้จอดอยู่นี่ร้านนี้นะครับ ขโมยเลย ขโมยเอาไปเที่ยวครับ เอ๊ะทำไมรถมันเยอะแท้ตัว อู้เมารถตู้อีกแล้วผมนี่ ขับเป็นบ่นี่รถตู้นี่ เฮ้ปวดหัวตึ๊บเลยครับรถตู้นะครับ ทำไมโฉลกผมไม่ถูกกับรถตู้อย่างเงี้ย นี่นะครับรถตู้ โอ้ อะไรอย่างงี้นี่ เมาแอร์หรือเปล่าครับนี่ เดี๋ยวเราต้องปิด ปิดแอร์ดูดิแล้วเปิดกระจกนะครับ เปิดกระจกขับเลยนะครับ โอ้ เอารถตู้ไปซ่อม ซ่อมไฟหลังคานะครับ ครั้งแรกนะครับได้ขับรถตู้คันนี้ โอ้ ไม่ได้เลย ซาร่าโอ้ขับรถตู้อะไรแบบนี้ แต่เวลาผมขับรถตู้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ โอ้ย อะไรอย่างนี้ทำไมมันช้าจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดรถอะไร โอ้ยมันเป็นรถอะไร มันคือรถขนดินสิบล้อนี่ไง โอ้ยเหยียบเหยียบเลยลูกพี่ โอ้ โอ้ แน่ ลูกพี่โอ้แรง สุดจัด เอออะไรอย่างนี้นี่ เออ ไปแจ้งตำรวจจับเลยไม่คลุมผ้าใบ <laughs> ไม่กล้าขับเร็วนะครับรถตู้ กลัวมันคว่ำ เหมือนกับหนังๆไงไม่รู้อะขับรถตู้ ไม่เหมือนขับรถกระบะพวกแบบนี้นะครับ อือหือ โอ้ รถอันนี้เขา ทำไมมันดูสะอาดตาจังเลย เฮ้ ใจผมไปด้วยเหรอ ฝนตกมาเสื้อผ้าผมเปียกหมดเลยแล้วนี่หัวหน้า ได้มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอารถตู้มา ขับไม่ได้เลยนะครับรถตู้นี่ปวดหัวจริงๆ เอาใครลักไมโครไปไหนนี่ เอาไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ลัก เอารถตู้มาซ่อมสายไฟหลังคานะครับเขาว่ารอแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ จะ เอารถตู้นี้ ไปรับหัวหน้าเย้หัวหน้าพี่ตา หัวหน้าเขาก็จะ เท่าแกก็จะไปก่อนนะครับ โอ้ บายบายครับ ขับรถปลอดภัยครับเดี๋ยวผมไปรับ เอ้ โอ้ เสียง เสียงโบนี่น่าจะไปตีกรวยให้มันดังกว่านี้เนาะ มันจะดีกว่านี้นะครับ ขับแล้วมันจะ โอ้ โบที่ไหนมันร้อง โบร้องเอาร้องเอาเลยเนาะ โบนั่นน่ะร้องดีแต่ว่า ร้องดีจริงๆ สวมหน้ากาก สวมสวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลโอ้ยผมไม่มีครับ สวมหน้ากากผมก็มีหน้ากากเว้นระยะห่างโอ้ห่างเป็นกิโลครับ ล้างมือด้วยเจลไม่มี ปลอดภัยหายห่วง โควิดสิบเก้า โอ้ยผมขับอยู่คนเดียวครับผม ต้องไปกลัวอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้เลี้ยวไปทางนี้ ป้าย อำเภอป้าย อยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้บ้านเขา อืม ลืมเอาตังค์ให้เท่าแก่ ไม่รู้ว่าฝนจะจะตกไหม ที่บ้านนะดูเมฆมาแล้วครับ กลัวตกมากเลยผมตากเสื้อผ้าไว้ตรงไอ้สวนป่ายางนะครับ โอ้ เมื่อก่อนนี้ผมขับรุ่นนี้เลยครับนี่เมื่อก่อน แต่ผมเบื่อไอ้โลไฮมันอ่ะมันชอบ ไอ้ตรงก้ามปูอ่ะมันมันจะสึกเนาะมันจะใส่โลไฮไม่ได้นะครับ ใส่ได้ก็หลุดใส่ได้ก็หลุดนะ บางทีมันใส่ไม่ได้เลยนะครับ โอ้ต้นกระบองเพชร โอ้ลมเย็นมาแล้ว โอ้ผมคิดว่าจะให้ผมไปทาสีต่อ โอ้ ฝนอย่าเพิ่งมานะครับฝน เดี๋ยวให้ผมไปถึงบ้านก่อนค่อยมา เดี๋ยวผมเก็บสภาพเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวรอช่างกินข้าวก่อน ก่อนนะครับ เรามานั่งอยู่ข้างในครับนั่งรอมัน อู้ อะไร อะไรอย่างนี้ ทำไมไม่สกปรกอย่างนี้วะ จะบ้าตาย เดี๋ยวโดนผมจัด จัดให้ไอ้เจ้ากนงอาจัด เดี๋ยวผมจัดให้หัวหน้า สะอาดยิบเลย ทำไมมันล้มระเนระนาดอย่างนี้ ล้มทำเพื่ออะไร ขยะล้วนๆ ขยะ ใครนั่งรถตู้แล้วมีอาการเมาบ้างครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ ทำไมถึงเมาครับผมก็ยัง ไม่ทราบนะครับว่าทำไมถึงมันรู้จักเมางั้นนะ เนี่ยผมอยากได้แบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรบ่ เอาไว้ก็ เสียบพัดลม ได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ครับเนี่ยมันมีปลั๊กเนี่ย ใช้งานได้เปล่า อ้าวใช่มันน็อกแล้ววะ โอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะลองขอตัวนี้ขอดูนะครับ ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้ อยากได้ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ